สวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนค่ะ นี้ได้เวลากินข้าวเย็นตาทวดยายทวดแล้วค่ะ วันนี้ได้ แกงเขียวหวาน ได้ผัดหมี่ ต้มจืด ไปงานขาวดำมาค่ะ เลยไม่ต้องทำกับข้าว เอามาจากงานเลยค่ะ เรียกกินข้าวมั้งสิอร่อยไหม
Thôi nha. Mau cái bài. Cháu, thì rồi thật mi, ngay nha. Ừ, lò pe. Anh là mình xí, xí hơi thật mi.
แกงเขียวหวานเขาน่ากินมากเลย นั่นแหละเดี๋ยวให้ไปดูตาทวด ไปดูตาทวดกินข้าว เมื่อกี้ดูยายทวดแล้ว บรรยากาศหน้าหนาว ตอนเย็นๆ หน้าหนาวตอนเย็นๆ อัปเดตหน้าบ้าน กินข้าว กินข้าวกับ ผัดหมี่กับต้มจืด เดี๋ยวพาดู พาดูรอบๆบ้าน ตรงนี้ตัดละหญ้าแต่ก่อนมันสูงแล้วตัดให้วัวกินไปหมดแล้วนะ ตัดให้วัวกิน ดู น้องเขยมันตัดใบหมอนทิ้งหมดเลย ดูหญ้า โล่งหมดเลย สงสารน้อง หน้าหนาวเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ น้ำท่วมอย่างเงี้ยวัวควายไม่มีหญ้าเลยดูตัดหมด ต้นหอม ถั่วพูค่ะ เห็นตัวพูไหม สีม่วงสวย นะ สวยมาก เก็บหลายรอบแล้วนะเนี่ย เห็นว่าเป็นอย่างนี้เก็บหลายรอบแล้วที่ครั้งละสามลูกสี่ลูกได้นะ ตั้งแต่นี้ ออกไป ออกได้เลย มุมสวย ปลูก ตกเรื่อยๆ ออกลูกตามกันทั้งปีเลยนะเนี่ย กินกินชุดนี้หมดกินชุดที่แล้วหมดแล้วก็ต่อชุดนี้เลย แล้วก็จะมีอีกเนี่ย นะฮะ เนี่ยรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็มีเยอะนู่นดูฝั่งโน้นค่ะฝั่งโน้น ผักผักกระแพงยายเพ็ญกำลัง เนี่ยตรงนั้น กำลังทำความสะอาดอยู่สวนครัว ยังไม่ได้ไปหาซื้อไอ้นี่ด้วยตะข่าย เอาตะข่ายมาใส่ ไอ้ของเก่าสีเขียวนั่นนะมันผุแล้ว เหลือสีขาวยังไม่ได้ยกสีขาวซื้อปีที่แล้ว สีเขียวซื้อสองปีที่แล้ว ซื้อไว้สองปีที่แล้ว ดาย่าได้ไอ้นั่นแล้ว ได้มาครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งดี แต่ก็ จะทำแปลงผักแล้ว จะเริ่มทำแปลงผักแล้ว ตรงนี้อย่าคิดว่าคนเดินนะ ที่เห็นไอ้โล่งๆเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นคนเดินนะ หมาเขาเดินหากัน เนี่ย เพียนทำได้ถึงเนี่ย ถึงแค่เนี้ย โน่นไปโน่น เนี่ยแล้วจากตรงนี้ ไปนู่นอีกไปหาต้นดอกไม้นั่นน่ะ สวนครัว ตรงนี้หญ้าเยอะมากเลย เนี่ย แต่ก็ดี ลาดาหญ้ามาก็ได้ให้ให้นั่นกิน ให้วัวสงสารมัน ได้ยกเลย จะผุอยู่แล้ว บรรยากาศหน้าหนาวเนาะ อึมครึม อากาศหน้าหนาวมันอึมครึมอึมครึม ไปไหนไม่ได้กับเขาเลย ไปไกลไม่ได้ มอไซค์ก็ขี่ไม่เป็นรถใหญ่ก็ขับไม่เป็น จะบอกไปไหนก็ไม่ได้ไป อยู่แต่หน้าบ้านเฝ้าคนแก่ เนี่ย ยายทวดอยู่โน่น ยายทวดอยู่บ้านนางนู่น ตาทวดอยู่นี่ อยู่ใกล้กันไม่ได้เดี๋ยวบันเทิง งานหน้าตา ผัดหมี่เตอ บะตุกรอยเต แอดให้ก็ชบ แอดให้ก็ชบหน่อยบังคับบ้านโอ้ย หาน้ำหาน้ำ กินเสร็จแล้วก็จะให้กลับเข้าห้องละ โอเคค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะ ยายเพ็ญขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ